ขอรอบอกกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในเซิร์ฟ อะไรว่า TNT RUN นะครับ TNT RUN นะพูดง่ายๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะพามาเล่น นะครับจะเป็นยังไงไปดูกัน ไปสา ไปเล่นกันดีกว่าครับผม เข้ามาในเซิร์ฟเอ้ย เอาเริ่มเลยเหรอ เป็นได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ชอบการเป็นนะ ให้คนอื่นแล้ว มันไม่ติดอะอะไรวะ ติดดิวะ ติดดิวะ ท้าทายกูนะ ติดแล้ว ติดแล้วผมวิ่งดิครับ รออะไรครับ สับแหล่แล้ว เฮ้ย ไม่ถึง แต่หาแล้ว ที่จริงเราต้องอยู่ใกล้ฝูงชน ถ้าเราเป็นสามารถแปะมั่งได้เลย นะครับผม ซึ่งตอนแรกกูเป็นนะครับ เขาบอกว่าถ้าตอนแรกเราเป็นเราจะไม่โดนอีกนะครับ จะเป็นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า ลองดูกัน แต่ที่มันเป็นไม่ได้ เฮ้ย ไม่ค่อยมีคนเลย คนไปแอบอยู่ที่ไหนกันหมดเนี่ย หรือว่าอยู่ข้างบนวะ ไม่ใช่ โอ้อยู่แถวๆนั้นไง โดดลงมา ไม่กลัวตายเว้ย เขาแม่งก็ไม่ตาย เฮ้ย ไอ้นั่นแม่งล่อมาเว้ย ไม่อยู่ละเฮ้ย เฮ้ย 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 อย่า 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 เฮ้ย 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 อุ้ย เจอจะจะ จะจะครับ จะจะเต็มเต็ม ตามมาไหมเนี่ย เฮ้ย กูเป็นได้ไงเนี่ย โอ้โห เวลาอย่าเพิ่งหมด เวลาอย่าเพิ่งหมด เวลา อย่าเพิ่งหมด เวลาอย่าเพิ่งหมด เวลาอย่าเพิ่งหมดนะจ๊ะ ขอร้อง ขอร้อง กลัวตายแล้ว กลัวตายเอ้ย เรียบร้อย เจอกับว่าคำว่าเรียบร้อยเลยนะ จังหวะ เฮ้ย พม่าเข้ากรุงปะเนี่ย ไม่ใช่ละ โอ้ย แสบเลยทีเดียว ยุงกัดนะ ผมก็จะเป็นสกิน โอ้โห ลดเสียง แม่งโคตรดังเลยครับ โอ้โห นะ มาดู skin ผมนะ ก็ถ้า ชอบ skin ไหน นะ เดี๋ยวผมก็จะ skin นั้นตลอดไปเลยกันนะ แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจนะว่าผมจะใช้ skin ไหน แต่ก็ถ้าเจอชื่อ C-OPS YT ก็สามารถ มาเล่นกับผมหรือ ทักผมได้เป็นแล้วเหรอ สามารถมาทักผมได้นะ เร็วเข้านะ เจอสาวด้วยโอ้ แหลก เซิร์ฟนี้นี่ก็แหลกนะ เซิร์ฟอื่นผมไม่โคตรแหลกครับเฮ้ยผมไม่แหลก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอพวกบล็อก มันจะหนานู้น ซึ่งโอ้โหตอนนี้ไม่ง โคตรแหลกเลย กระโดดดีกว่าทุกคน โหเป็นไรเนี่ย ปกติผมไม่เคยแหลกขนาดนี้มาก่อนนะ โอ้มันต้อง เอาขึ้นไม่ได้ เอา เกิดอะไรเนี่ยโอ้โหกูเป็นเฉย ฮีโร่ไป ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ ไม่หาเลย ฉันไม่รักของฉันเข้าใจ กูไปแล้ว เขามาเขาคุงช่วยด้วย อ๋อ อุ้ยโดนว่ะ อุ้ยโดนเอาคืนว่ะ ก็นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ